ใหญ่ๆเพียน้องเพียลูกลูกหลานหลาน แม่อุลาหัวใจจะขาด แม่จ๋า หนูไปหรือผมตาล ดินแดนผมไม่อยากจะไป กลัวตายพ่อ
บอกเต็มอีกบอกอีกบน
สงสารแม
บอกเขาอีกเขาบน
่ แล้วแม่ทำไง ยกมือสิบนิ้วเตอแม่ ผมขอไปเตือน้อยหัวใจ
มีคนเจาะจองมาจากหลังได้ก็
เมียนอกสลายอกหักแฟนแฟ
บ้านไผ่ก็ได้ เออไปเลยไปต่างให้คนตั้มมือกอมมือกอม
น ผมไป ดินแดนที่ผมไปได้ หัวใจผมพอรู้ได้ พอได้ผมไปอย่างไง เมียนว่ารักแฟนหัวใจผมบ่รู้ได้ พอเป็นของแม่ที่นี้ผมไปเพราะผมต้องไป ไม่อยากจะจาก อุราไม่จากจะไป ดินแดนแสนไกลเท่าไรใครบางหัวใจเท่าหัวอกแม่จ๋า รักแม่ไว้ก่อน รักพ่อให้น้อยน้อยลงพ่อบ่รู้รักสิชอบรู้รักแม่เหนื่อยใจ ดินแดนก็ไกลไกลสุดตาก็บ่รู้จักใจ น้องเดินเรียนหนังสือ วิชาอย่ามีแฟนหัวใจ ถ้ามีนักอก บ่มีเฮาก็ดีใจ ถ้าเฮามีนั่นนั่นน้อยอย่าได้นั่นน้อยอย่าไปเอานักใจ เฮ้ยรำคาญแก่ จังไหนก็ไม่จังที่สุดเลยลำปางลำปางลำปางลำจังใหม่จังใหม่จังแต่น้ำพูดลำปางเลยจังหมดจังนะ มันมาฮักคุณแม่
ลำปางเชียงใหม่
จังไม่แม่แม่